สวัสดีครับ วันนี้มีเจ้าตัวนี้มาให้ดูนะ เป็นพัดลมมือถือพกพา ซึ่งมันไม่เหมือนกับพัดลม ตัวก่อนหน้าที่ผมใช้อยู่ประจำ เพราะตัวนั้นเวลามัน พ่นลมออกมา มันก็จะเป็นลมเหมือนพัดลม ปกติ แต่เจ้าตัวนี้มันมีเจ้าแผ่น Peltier อยู่ด้วยนะครับซึ่งแผ่น Peltier เนี่ย มันจะ ทำความเย็นได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งทำให้ลมที่ออกมาจากเจ้าตัวนี้ ไม่ใช่ลมร้อน จะเป็นลมที่เย็นแม้เราอยู่กลางแดด แต่ก็ไม่ได้แบบเย็นเจี๊ยบแบบแอร์นะครับ แต่มันไม่ใช่ลมร้อนก็แล้วกัน เดี๋ยวจะให้ดูใน เซตเลยเข้ามาเป็นกล่องแบบนี้ แบบนี้ครับ แล้วก็จะมี แท่นชาร์จ ไม่ใช่ไม่ใช่แท่นชาร์จ มีสายชาร์จมาให้ แบบนี้ครับแล้วข้อดีของมันก็เป็น Type C ด้วยนะ เป็น Type C ก็ไปชาร์จกับใครมีโทรศัพท์มือถือที่เป็น Type C อยู่ก็ เอาไปใช้ได้เลย แล้วก็ เนี่ยมีคู่มือจริงๆไม่ต้องใช้หรอก มาในกล่องแบบนี้ครับ แต่เจ้าตัวนี้ดี นี่ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวส่องนี้ให้ดู นี่เห็นไหมครับ มีพัดลมอยู่ แล้วก็ด้านหน้าก็ ไอ้ด้านข้างนี่เป็นที่ชาร์จแบบ Type C นะครับ แล้วก็มีที่คล้องมือ ใช้งานง่ายก็กด เห็นไหมฮะ แค่นี้ อันนี้ในโหมดนี้ก็จะเป็นพัดพัดลมปกติ เป็นพัดลมปกติ ด้านนี้ก็จะ เลื่อน ระดับความแรงได้ครับนี่นี่ นี่ฮะ ให้ฟังเสียง แต่โหมดที่เราคงได้ใช้กันแน่ๆก็จะเป็นโหมดที่ทำความเย็นนะครับ ก็กดค้างไว้ตรงนี้ เนี่ยมันจะขึ้นตัว C แบบนี้ แล้วหน้าจอก็จะมีสีเขียวขึ้นแบบนี้เป็นรูป รูปเกล็ดหิมะ อันนี้คือจะเริ่ม ทำความเย็นละ ซึ่งตอนที่ใช้โหมดนี้มันจะ มีความเย็นออกมาแล้วก็จะเปลืองแบตกว่าปกตินิดหน่อยนิดหน่อย ก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แบต แบบนี้ครับ ถ้าจะปิดโหมดนี้ก็กดปุ่มค้าง เนี่ยมันก็จะดับลง กดค้างอีกครั้งมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เป็นรูปตัว C ก็คืออันนี้เป็นโหมดลมเย็น ซึ่งเย็นอยู่ในระดับหนึ่งครับ ก็อย่างที่บอกแผ่น Peltier มันเป็นแผ่นที่ทำความร้อน เอ้ยทำความเย็นครับขอโทษ ทำความเย็นได้นะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้ผมทดสอบดูอ่ะ อันนี้คือเร่ง speed ได้ถึงร้อยอะครับ แต่ส่วนใหญ่ประหยัดแบบเวลาเราออกไปกลางแจ้งหรือไปที่ไปทำกิจกรรมภายนอกบ้างอ่ะ ผมก็จะใช้อยู่ที่ระดับไม่เกินสิบฮะ ไม่ใช่เก้าประมาณเนี้ย แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันเย็นจริงไหมนี่นี่นะฮะ มันเริ่มมีไอน้ำมาเกาะแล้วนะครับก็คือปฏิกิริยาที่เกิดจากแผ่นพิวเทียที่อีกด้านหนึ่งมันจะร้อนอีกด้านหนึ่งจะเย็น แต่ด้านที่รับลมมันมันเย็นเนี่ย เห็นไหมครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งไอเทมเลยที่ว่า เรา เอามาใช้ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยเวลาออกไป ตกปลาหรือไปนั่งดูบอลร้อนๆหรือไปนั่งกินข้าว ประมาณนี้ฮะ แต่ข้างๆนี้มันเอียงอย่างนี้ได้ด้วยนะนี่ครับ ยกอย่างนี้ได้ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ แต่ว่ามัน มันใช้ได้อะครับ ถ้าจำได้ว่าตอนที่เราเรียนวิทยาศาสตร์กันเราก็เคยทดลองในเรื่องแผ่นพิวเทีย ใช้ดีเลยทีเดียว แนะนำครับแนะนำ ถ้ามันเป็นแบบในหน้าจอก็สวยเลยถ้ามันเป็นแบบธรรมดามันก็จะมีแต่ลมเฉยๆออกมาใช่ไหมมันก็ ช่วยระบายความร้อนได้ในระดับหนึ่งนั่นแหละแต่ว่า อันนี้ดีกว่าดีกว่าแล้วก็ power bank อ่ะ จำเข้าไปหามันก็ได้กรณีที่แบตมันจะหมดอะไรแบบนี้ เห็นไหมมันเป็นไอน้ำมันเย็น โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย